สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี นะครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบมา หาลุงพูนนะครับพี่น้องหลายคนเรียกร้องเข้ามานะครับ แล้วก็ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับสำหรับควายจับนะครับ สวัสดีครับลุง
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมลุงพูนควายงามนะครับหรือลุงพูนควายจับที่รู้จักกันดีในวงการควาย ตอนนี้บ่าวม็อบได้มาเยี่ยมเดี๋ยวจะพาเที่ยวดูแม่พันธุ์
ครับเอาที่อยู่กันครับลุงที่อยู่แถวนี้
ที่อยู่ก็ ตำบลเจริญธรรม
ครับ
อำเภอวิหารแดงสระบุรีเรานี่แหละ
ครับนะครับตอนนี้เป็นไงบ้างครับลุงช่วงกระแสการเลี้ยงควายลูกผสมครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากให้พี่น้องคนเลี้ยงควายด้วยกันมาพัฒนาควาย
ครับ
พัฒนาควายแบบก้าวกระโดดว่างั้นเถอะให้มันโตขึ้น
ครับ
หาแม่พันธุ์ที่ไหนก็ได้ไม่ใช่ไม่ใช่จะจำเป็นต้องเป็นของลุงพูน
ครับ
ที่มันเป็นเลือดสายต่าง
ครับ
เอาไปพัฒนาแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็โทรปรึกษากันได้
ครับผม
ว่าจะเออจะใช้พ่ออย่างไงจะใช้แม่อย่างไง
ครับ
เราเอาแม่จ้าบหรือแม่มูล่าจ้าบไปเนี่ยเราไปใส่พ่อไทย
ครับ ครับผม
มันจะโตขึ้นมาอีกเยอะ จากควายร้อย สามสิบห้าจะเป็นร้อยสี่สิบกว่า
ครับ
เนี่ยอย่างแม่นี้ อย่างแม่นี้จะไปสุพรรณให้ลูกสาวที่สุพรรณ
ครับ
ก็ เป็นแม่ร้อยนี่ลูกตัวที่สองไอ้ตัวแรก ยังในท้องมีลูกตัวที่สอง
ครับท้องพร้อมพร้อมท้องนะครับพี่น้อง
ท้อง เออ
แล้วก็ลูกตัวแม่นะครับตัวนี้แบ่งไปแล้วนะครับพี่น้อง
แล้วก็ตัวนี้อย่างตัวนี้ ตัวนี้เป็นจ้าบร้อย ควายสาวดูความใหญ่
ครับ
หนาเป็นน้ำหนัก อย่างน้อยๆก็มี เจ็ดร้อยกว่าโลนะ
ครับ
ประมาณนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวตัวหน้า
สูงไงนะครับ
จะใส่พ่อไทยบ้าง
ครับ
ตัวนี้ว่าจะออกมาเป็นยังไง
ครับ
แล้วลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียนะครับพี่น้อง
ควายสาว
ตัวนี้เป็นลูกของพ่อไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกเจ้าโอเค
แม่เขาเหรอครับ
แม่เขาตัวเขาเป็นลูกเจ้าโอเคแม่เขาเป็นลูกเจ้าโอโม่
ครับ อ๋อนะครับ ลูกสาวจะโอเคนะครับพี่น้อง
ควาย
สายสายร้อยนะครับ
ครับสายร้อยนี่จับร้อยเลยดูผม
จับร้อยนะครับพี่น้อง
ดูผมดูเขา
ครับ
ตอนนี้เรามาดูตัวผู้มั่งนี่มาดูเจ้าสุดหล่อ
ครับ
เจ้าสุดหล่อตัวนี้ เป็นลูกเจ้าโอเคไอ้เจ้าโอโม่
ครับผม ลูกเจ้าโอโม่
เจ้าโอโม่
นะครับ
ดูความงามเดินมานี้ดึงมานี้
อ่า โอเค ขวางได้ไหมครับ โอเคครับ เฉียงเฉียงก็ได้ครับ
นี่ดู
นี่นะครับพี่น้อง
ความสวย คือถ้าเรามีอย่างนี้ตัวหนึ่งเราก็โอ้โหพัฒนาได้ไม่ใช่น้อย
ยาว ครับ
แล้วดูไข่สวยอะไรสวยสูงร้อยหกสิบบวก
ร้อยหกสิบบวกนะครับพี่น้อง ตัวนี้ร้อยไหมครับลุง
ตัวนี้ร้อยเอ้ยตัวนี้เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้านะครับ
พ่อเขาเป็นร้อยแต่แม่เขาเป็นมูล่า
โอ้ ไข่สวยนะพี่น้อง แต่มุมนี้สวยนะพี่
มูล่ายี่สิบห้า
มูล่ายี่สิบห้านะครับจับเจ็ดสิบห้า
ใช่ ยับเจ็ดห้า
ไข่สวยนะพี่น้อง
ดูหางดูลักษณะดูเล็บดูขา
ตัวนี้เด่นยังไงครับ
ก็คือเด่นคือความยาว
ครับ
ความยาวแล้วผิวดี
ครับ
ความสูงก็ไม่เป็นรองใครตัวนี้
ครับ
แล้วควายเพิ่งได้สี่ปี
โอ้ ควายสี่ปีนะพี่น้อง
ควายเพิ่งได้สี่ปี
ตัวนี้เอาไว้ทำพ่อเหรอครับ
ก็มันมีอยู่สามตัวเรายังไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนไปมั่ง
ครับ
แต่มันเป็นควายที่เราเพาะมันขึ้นมาคือมันเป็นความภูมิใจ
ครับ
ที่เราได้ลักษณะแบบนี้ถูกใจทุกอย่าง
ครับ
แล้วตัวนี้ ตัวนี้เป็นจ้าบร้อยแม่พันธุ์
ครับผม
ลูกสาวเขาก็ไปอยู่ราชบุรี
ครับ อ๋อ ลูกสาวมีคนจองไปแล้ว
เอาไปแล้วตัวพี่ไปอยู่ราชบุรี
ครับ
นี่นี่คือจ้าบร้อยนี่ตัวเล็กก็ตัวเมีย
ตัวเล็ก ปล่อยไปเท่าไหร่ครับ บอกได้ไหมครับตัวนี้
ตัวตัวตัวพี่
ตัวพี่
ปล่อยไปสองแสนห้า
ครับ
แล้วตัวนี้ตัวน้อง
ครับ
ตัวนี้น่ารักนี่นี่ตัวนี้ลูกเจ้าโอเคลูกตัวสุดท้ายของเจ้าโอเคเจ้าโอเคไปอยู่ราชบุรีแล้ว
ครับ อ๋อ อ๋อ นะครับพี่น้องได้ยินข่าวอยู่นะครับ
อ่าเนี่ยมันดูพ่อพันธุ์
ฝั่งนี้นะครับ
ตัวใหม่
นี่อีกตัวนะครับพี่น้อง
ดูหัวดูตัว
อ่ะ นะครับ
ดูเขา
ได้อยู่นะครับ
ตัวนี้อายุได้สองปี
สองปีนะครับพี่น้อง
สองปีถ้าควายจับจะต้องดูอย่างนี้ใครจะหลอกเราไม่ได้ดูรูปไว้แล้วก็ถ้าจะไปซื้อที่ไหนก็ได้ดูหัวกะโหลกมันดูผิวดูเขานี่คือจับร้อย
ครับ ยังไงก็แตกต่างใช่ไหมครับ
ใช่แตกต่างมันจะไม่เหมือนใครจะมาบอกว่าตัวนี้จับแต่ไม่เป็นอย่างนี้เราก็ไม่เชื่อ
อ๋อ ผมเห็นนะครับ หลาย หลายเจ้านะครับ ช่วงนี้ควายจับร้อยเยอะมากนะครับ <laughs> ลุงช่วย ช่วยบอกนะครับว่าข้อแตกต่างระหว่างจับกับมูล่าครับ
อ่าข้อแตกต่างระหว่างจับคือจับเนี่ยเราจะดูง่ายจับหัวกะโหลกจะใหญ่แล้วเขาจะบีบลง
ครับ ครับ
ถ้าเป็นมูล่าเขาจะตั้งขึ้นเลยจะไม่บีบลงนี่เขาจะบีบตกลงก่อน
ครับ ครับ
ตกลงแล้วถึงจะปัดขึ้น
ครับ
แล้วขาจะล่ำแข้งขาจะล่ำแข้งขาจะไม่ยาวแต่พวกนี้จะไม่หยุดโต
ครับ
จะโตไปจนถึงห้าหกขวบ
ครับ
มันจะมันจะเป็นถ้าเป็นสายจับมันจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
โครงใหญ่อยู่แล้วใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่กว่ามูล่าใช่ไหมครับโครง
ใช่ใช่
นะครับเดี๋ยวผมไปเบิ้งนะครับฝั่งนี้น่าจะชัดกว่า นี่นะครับพี่น้อง กระบาลใหญ่นะครับพี่น้องกระบาลใหญ่อีหลีนะครับ
นี่ลูกชายตัวสุดท้ายของเจ้าโอเค
ตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ตัวสุดท้ายแล้ว
ที่ติดท้องก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีมีก็เหลือตัวหนึ่งเขาก็จองแล้ว
โอ
มีตัว้ที่เจ้าของเอาไว้
ขายไปนานเนี่ยครับเจ้าโอเค
ก็ได้ได้ปีหนึ่งละ
โอ้ได้ปีหนึ่งนะพี่น้องก็
อยู่กับเสียยุทธราชบุรี
เสียยุทธราชบุรีนะ ตัวนั้นก็ถือว่าเป็นที่เด็ดอีกตัวหนึ่งนะพี่น้อง ใจลูกนะครับเดี๋ยวผมให้เบิ้งแข้งขานะพี่น้อง สะออนนะครับ อู้ใหญ่นะพี่น้องค่อยสองปีนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งตัวอื่นนะครับ
นี่ก็ควายจับ นี่เป็นแม่ แม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งที่
ครับ
ให้ลูกประสบความสำเร็จ
ยังไงครับผม
ก็คือให้ลูกสาวสวย
ครับ
ได้ได้ตำแหน่งทุกอย่าง
ครับ
คือถ้าพูดถึงเป็นขวัญก็ก็เข้าเข้าสูตรทุกอย่างเข้า เข้าที่เขาบอกว่าขวัญดีอะไรดีอย่างเงี้ยแต่ควายเออแต่ควายพวกนี้เราจะไม่ได้ดูขวัญ
เข้าตำรานะครับ ครับ
เพราะควายเป็นลูกผสม
ครับ
ควายลูกผสมขึ้นมาเราก็ดูลักษณะเอา หัวโตเขาใหญ่ตัวใหญ่
ครับ
จ่ายลูกดี
เรื่องเรื่องหางดอกนี่เกี่ยวไหมครับ
ไม่เกี่ยวถ้าเป็นลูกผสมจะมีหางดอกอยู่แล้ว
เป็นสายเลือดเขาใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้ามูล่าจะเป็นควายหางดอก
ครับ
บางคนบอกถ้าไม่ได้หางดอกคือไม่ใช่ได้มูล่าแท้
ครับ
นี่คือ ควายผสมมูล่า
แต่ก็ไม่ไม่ใช่ทุกตัวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ทุกตัวถ้าถ้าไปใส่ควายไทยจะหางไม่ดอก
ก็ไปลุ้นเอา
ไปลุ้นเอาว่าแต่แต่แต่ส่วนมากจะไม่ดอก
<laughs> ครับ
ถ้าไปใส่ควายไทย ตัวเขาเองเขาก็ให้ลูกหางไม่ดอก
ครับ
ที่ผ่านๆมา ตัวนี้ ตัวนี้สูงร้อยหกสิบแน่นอน
อู้ใหญ่นะพี่น้อง
จับ
ตัวนี้ก็จับร้อยไหมครับ
ครับแต่ว่ามีลูกผสมไทย พอใส่ไทยแล้วจะใหญ่อย่างนี้
อ๋อก็แสดงว่าเป็นลูกครึ่ง
ไทย ใช่ไทยยี่สิบห้าแต่มาจับเจ็ดสิบห้าดูขา
ครับ ขาเริ่มมี
มีไทย
ขาไทยนะพี่น้อง
เออ
ขาเริ่มสีมีขาวๆนะครับ
พ่อเราไม่เอ่ยถึงนะเพราะว่าเราจะไม่เอ่ยถึงพ่อ
ครับ
เราจะเอ่ยว่าเออเนี่ยแม่ของเราถ้าใส่พ่อไทยแล้วจะออกมาสูงใหญ่อย่างนี้
ครับ
ดูขาดูความสูงดูท้ายดูกว้างดูลูกเขาสูง ปี๊ด
นี่ลูกชายนะครับพี่น้อง ลูกชายได้กี่วันแล้วครับเนี่ยกี่เดือนครับ
ตัวนี้ได้เดือนเดือนหนึ่งนิด
โอ้สูงนะพี่น้อง สูงน่าจะ เมตรไหมครับเนี่ยเมตร
ตัวนี้สูง เราถึงอยากจะให้เกษตรกรคนเลี้ยงควาย
น่าจะได้นะผมว่า
หันมาพัฒนาควาย
ครับ
ให้มันแบบให้มันโตอ่ะให้มันโตอย่างไงมันก็ขายได้ตังค์
ครับ ครับ
ถ้าเรายังย่ำอยู่กับที่มันก็ไม่ทันคนอื่นเขา
ครับ
หาไปเลยน้ำเชื้อเขาก็มีอย่างของด็อกเตอร์เขาก็มีน้ำเชื้ออยู่แล้ว
ครับ
เราไปใส่แม่ไทยก็ได้
ครับ
เราหรือไม่งั้นเรามีแม่แบบนี้แล้วก็ไปเอาพ่อไทยมาใส่
ครับ
ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครมีแม่บ้านๆลุงพูนแนะนำอยากให้หาพ่อร้อยไปใส่
พ่อร้อยที่เป็นจ๊าบ
พ่อเป็นจ๊าบหรือเป็นมูล่าก็ได้ขอให้เป็นร้อย
ครับ เขาจะให้ให้ลูกยังไงครับ
มัน จะให้ลูกพอชุดแรกเราจะรู้เลยว่าควายเนี่ยมันโตผิดหูผิดตา
ครับ
มันจะออกมาเจ้าเนื้อแล้วโครงสร้างดี
ครับ
จากร้อยสามสิบห้ามีร้อยสี่สิบแน่นอนไม่ต้องกลัว
อ๋อ ครับ
เพราะเพราะลุงพูนเคยทำมาแล้ว
ครับ
มันได้มันได้ผลจริงๆอันนี้ถ้าใครสนใจก็ลองลองทำดู
ครับ ครับ
เนาะ
ถ้า
แล้วก็
ถ้าไม่แน่ใจก็เข้ามาดูที่ฝูงได้
เข้ามาดูที่ผมมาปรึกษากันโทรมาคุยก็ได้เบอร์ลุงพูนก็มีอยู่
นะครับ ครับผม ครับ
เดี๋ยวจะให้เบอร์ไป
นะครับไปเดี๋ยวพอ
ตัวนี้เป็นแม่เจ้าโกหัง
เป็นแม่แท้ๆเลยใช่ไหมครับ
เป็นแม่แท้ๆเลย เจ้าโกหังคือลูกตัวแรก
ครับ
ของของลูกแม่นี้
ครับ
แล้วก็เจ้ามโนกน้องเจ้าโกหังอยู่ในนี้เดี๋ยวไปดูที่ฟาร์มอยู่ที่ฝูง
อ๋อครับ
น้อง
ลุงลุงพูนช่วยเล่าประวัติเจ้าโกหังให้ฟังหน่อยครับว่าเกิด
อ๋อเจ้าโกหังนี่ ตัวนี้ควายลุงพูนนำเข้ามาจากเอ่อท่านสจวุฒิลพบุรี
ครับ
เอามาปุ๊บมาผสมกับเจ้าแก้ว
ครับ
เจ้าแก้วก็มาจากลพบุรีเหมือนกัน
ที่เดียวกันเลย
ที่เดียวกันเลย
สทวุฒินี่เป็นเป็นคนนำเข้าเลยใช่ไหมครับ
เป็นคนเขาเป็นคนนำเข้าควายจากนอกทุกตัวแก
ควายจับจากนอกนะครับจากอินเดีย
ใช่ จากบราซิล
บราซิลนะครับ
แล้วแก แกก็ผมก็ไปขอเป็นลูกศิษย์แก
ครับ
แกก็มีอะไรแกก็แบ่งปันเนี่ยตัวนี้ ผมซื้อมาแต่เป็นสาวซื้อมาทั้งหมด สี่ห้าตัวลุงออสแบ่งไปมั่ง
ครับ
แล้วก็อยู่กับผม แล้วแบ่งไปอุดรตัวหนึ่งเมื่อปีที่แล้วคู่ตัวเนี้ย
ครับ
คือตัวนี้จ่ายลูกดีมากลูกมีผลงานทุกตัวไม่ต้องกลัวไม่มีเล็กเลย
ครับ
ร้อยหกสิบบวกทุกตัว
ครับ
แล้วเพิ่งมาได้ตัวเมียเนี่ยตัวแรก
โอ้โห เขาให้ลูกมากี่ตัวแล้วครับ
หกตัวแล้วหกเจ็ดตัวตัวนี้เจ็ดตัวตัวนี้
หกตัว ตัวที่เจ็ดเพิ่งได้ตัวเมีย
ใช่ เพิ่งได้ตัวเมีย
อืม ครับ
นี่คือคือเจ้าโกหังเนี่ยเกิดจากลูกแม่นี้
ครับ
เจ้าโกหังสูงร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
เกิดจากลูกแม่นี้เจ้าแก้ว
แล้วเขาโตอยู่อยู่ที่นี่นานไหมครับ
ก็อยู่ที่นี่ได้สี่ปี
แล้วก็ใครเอาไปต่อครับ
ลุงลุงออสเอาไปต่อ
ใครนะครับ
ลุงออส
อ๋อ ลุงออสครับ
อ่าลุงออสลุงออสแซมพุซาเอาไป
ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้สงสัยจะแบบ อยู่คู่กับฟาร์มเนี่ยไปตลอด
<laughs> เป็นควายแบบคู่บุญไปแล้วนะพี่น้อง
คู่บุญไปแล้วแล้วเขาเลี้ยงง่ายแต่มาปีนี้ดวงไม่ดีไปหางไปพันต้นไม้ขาด
ครับ อ๋อ นะครับ
เออก็เลย ก็ต้องปล่อยไปอย่างนี้แหละแล้วแต่เขา
ครับเอาขยายพันธุ์นะพี่น้อง
ใช่ใช่ทำพันธุ์
ขอ ขอถามต่อนะครับ เจ้าโกหังหลังจากอยู่กับลุงออสนะครับ แล้วก็ไปที่ไหนต่อครับ
เอ่อต้องคุยกับลุงออส ว่าลุงออสจ่ายยังไงเอาไปยังไง
อ๋อ ไปไปทางด็อกเตอร์ไหมครับ
นะ ไม่แน่ใจ
ใช่ไหมครับ เพราะว่าไป ไปเสียอยู่แถวนู้นนะครับ เสียชีวิตนะครับ
อ่าเพราะว่าเจ้าโกหังนี่ ลูกแต่ละตัวมีราคา จากสิบเดือนมีราคาหลักแสนสมัยก่อนทั้งนั้น
ครับ
นั่นคือเจ้าโกหัง
ก็ น้อยนะครับ น้อยไหมครับ ลูกโกหังเนี่ย
ก็ได้อยู่ ก็น่าจะหลายสิบตัวอยู่นะ
ที่เห็นเห็นนะครับที่ที่นับได้นะครับ
ที่เห็นเห็นครับ ครับ
ก็น่าจะเพราะอยู่แถวนี้หมด อยู่กับลุงพูนกับลุงออส
อยู่กับ ใช่อยู่นี่แล้วก็ไปอยู่กับด็อกเตอร์
ครับ
ผมให้ด็อกเตอร์ไปตัวตัวหลังเนี่ยไอ้เจ้ามดดำ
อ๋อ ที่
ที่อยู่กับ
เพิ่งไปนะครับ
อ่าอยู่กับด็อกเตอร์แล้วก็อยู่กับม็อบ ด้วย
ครับอยู่กับผมตัวหนึ่ง เป็นลูกแม่ตำลึง
ใช่ นั่นแหละ
ลุงออสช่วยพูดถึงแม่แม่ตำลึงหน่อยครับ เป็นสายเลือด
อ๋อแม่ตำลึงเป็นสายเลือดของมาจากสจวุฒิเหมือนกัน
อ๋อ ก็
เป็นสายจับ
ร้อยไหมครับ
ร้อยแต่ว่า
อ๋อครับ
ตอนที่เอาไปผสมไม่รู้ผสมเพราะอะไรมั่งลุงไม่รู้แต่ถ้าตัวเขาเป็นลูกร้อยเป็นจับร้อย
ครับ ครับ แสดงว่าลูกตัวที่อยู่กับผมก็ ตัวนั้นก็ลูกโกหัง
ใช่
ร้อยไหมครับ
ถ้าโกหังก็ร้อยอยู่แล้ว
ร้อยนะครับพี่น้อง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่กับ พระมหาสุเนศนะครับพี่น้อง อยู่น่านนะครับ ก็มีลูกสาวโกหังอีกหนึ่งตัว
คือถ้าควายจับ มันจะหนีตัวไหนไปไม่ได้เลยนอกจากโกหัง
ครับ
คืออัตลักษณ์ของควายจับจะออกมาชัดมากตอนนั้นเขาโตหัวโตรูปร่างใหญ่โคนเขาใหญ่
ครับ ครับ
ตัวนั้นเขาตกสวย
ครับ เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเดิมเลยครับ <laughs> เพราะผม ตั้งชื่อให้ใหม่ครับเป็นดาวเรือง
เขาชื่อตำลึง
<laughs> เดี๋ยวไปชื่อชื่อเดิมนะครับพี่น้อง
อ่ะตอนนี้เราจะพาไปดูที่ฝูง
ไปนะครับ ไป เดี๋ยวให้ลุงฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
อ๋อเบอร์โทร
เดี๋ยว
ได้ได้ได้
ครับผม
ถ้าใครจะโทรหาลุงพูนก็ศูนย์แปดหก หนึ่งสามสามเจ็ด
ครับผม
สามแปดสอง เบอร์นี้เลยไลน์ด้วย
ครับ มี ไลน์ก็เบอร์นี้
ใช่
มีเฟซไหมครับ
เฟซก็ ส่วนมากจะ
เฟซก็เป็นของลุงพูนควายงามครับก็เข้าไปเป็นเพื่อนแล้วก็อ่าทักแชทลุงพูนมาได้เลย
ลุง ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแปะให้นะครับ
แต่ แต่สะดวกเป็นโทรคุยกับพ่อโดยตรงดีกว่า จะได้ปรึกษาเรื่องอ่าการพัฒนาด้วย
หรือถ้า คุยกับลุงพูนติดต่อไม่สะดวกก็ แนะนำตัว
อ่ะครับ
อ่าเดี๋ยวผมสวัสดีนะครับ
ครับผม
ผมก็เป็นลูกชายลุงพูนเนาะ
ครับ
ผมชื่อก๊อฟนะครับก็
ครับ
อ่าช่วยพ่อมาสักพักหนึ่งละตอนนี้ก็เริ่มมาศึกษาหาความรู้จากพ่อนะครับ
ครับผม ครับ
ก็ถ้าติดต่อลุงพูนไม่สะดวกก็ติดต่อที่เบอร์ผมได้นะครับก็ศูนย์แปดเจ็ดนะครับสามหกศูนย์สามสองแปดสี่นะครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งในฝูงอีกนะครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่น้อง เดี๋ยวตัดไปอีกคลิปนึงนะครับ
ได้
คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ